กูโดนทุกที่ค่ะอ้าวแล้วใครมัน
โอ๊ย
friendly fire กูอ่ะ โอ้กูโดนยิงหัวเฉยเลย โดน friendly fire
โอ้โห ได้
ไม่มันรถกูดิ
ปั่น
ชัดเลย ไอ้เหี้ยผมเอารถไปทิ้งไว้ที่รถ จะเอาไปเอาคืนซะหน่อยโดนได้
เดี๋ยวผมชุบให้พี่เจ อ้าวไม่ชุบไม่ได้เจ ยิงหัวกลางอากาศเลย M5 กระสุนก็ถังเต็มหัว มันยิงโดนได้ไงมันอยู่จับทาง
พี่
โหงว่ะพี่ผมว่า
ขนาดกูยิงแคสเปอร์เต็มๆเลยนะแต่ก็ไม่มี damage เลย มีเลือดออกไม่มี hitbox มี hitbox เลือดแล้ว
โอ้โห อยู่ดีก็ปล่อยกูเล่นเฉยๆ โอ้ สวีดัสสวัสดีครับ กลับมาพบกับผม Idiot Aim ครับ ก็อยากจะแวะมาทักทายแล้วก็อวยพรปีใหม่เพื่อนๆเนาะ มีใครได้เล่นเกมเขาดาวกันบ้างหรือเปล่าครับ <laughs> ยอมรับมานะ ตัวผมเนี่ยก็คิดว่าอาจจะเล่นเกมเขาดาวนะตอนแรก แต่หลังจากที่ผมปิดงานวันสุดท้ายคือ 27 หรือ 28 เนี่ย ผมก็ไม่ได้แตะคอมอีกเลยนะครับ เรียกได้ว่าหยุดการตัดคลิปเล่นเกมอะไรไปทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ ถึงช่วง long weekend เนี่ยผมก็รู้สึกเบื่อมากเลยนะ ก็เลยใช้เวลากับครอบครัวนะครับ กับเพื่อนไปเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีงานตรงงานแต่งเพื่อนอีกเนาะ ก็เรียกได้ว่าเป็น long weekend ของผมที่ค่อนข้างจะยุ่งนะครับ แต่ก็รู้สึก happy ดีนะครับ พอได้ใช้เวลากับครอบครัวแล้วก็เพื่อนนะครับ พอตั้งแต่เกมเปิดมาเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมใช้เวลาว่างทั้งหมดที่ผมมีไปกับเกมเลยนะ จริงๆ ทั้งการ grinding level up level แล้วก็การตัดคลิปนะครับ รวมๆทั้งหมดผมคิดว่าน่าจะแบบ 200-300 ชั่วโมงบวกเลยเนาะ ผมก็คือ แทบใช้เวลาว่างผมทั้งหมดไปกับไอเกมนี้เลยนะครับ ก็เลยเรียกได้ว่าผมก็อยากจะหยุดดูนะครับ ก็เรียกได้ว่าพักผ่อนมาค่อนข้างเต็มที่นะครับ เพราะว่าช่วงที่ผมหยุดเล่นไปเนี่ยรู้สึกว่าสุขภาพจิต <laughs> ผมแม่งดีขึ้นเยอะเลยนะเว้ย ไม่ต้องมาปวดหัวหรืออะไรกับพวกเด็บโง่ๆอะไรแบบเนี้ยเนาะ แต่ทีนี้ครับงานเรียนก็ย่อมมีวันเลิกลาเนาะ ตอนนี้ก็ที่ผมอัดคลิปก็วันที่ 5 แล้วนะครับ ผมก็ต้องกลับมาใช้ชีวิตตามปกตินะครับทำงานเล่นเกมตัดคลิปต่อไปนะครับยังไงก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะครับรวมถึงตัวผมเองด้วยเนาะก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่ติดตามผมมาตั้งแต่ปีที่ผ่านมาเนาะก็อยากให้อยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆนานๆนะครับอยู่ดูผมไปเรื่อยๆเลยเนาะก็คิดว่าถ้าปีนี้ผมมีโอกาสได้เปลี่ยนคอมอัพคอมไงก็อาจจะมีโอกาสได้ลอง stream ดูนะครับ เอาละครับก็ผมขอฝอยไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่าแล้วกันนะครับไม่ได้ดู gameplay กันนานเลยเนาะก็ไปดู gameplay กันเลยดีกว่านะครับ Enjoy จ้า What คนหาย แจ้งคนหาย สวยเพื่อน <laughs> โอ้ย โอ้ย
PW ไหม
เฮ้ย What
เดียวอะไรวะ
อุ้ยเอ้า
ใครไปยิงตูดผมเนี่ย โอ้โห โอ้ย what โอ้
โอ้ยไอ้เหี้ย <laughs> โคตรเหี้ยเลย มึงเห็นไอ้บานพับปะกำแพงตึกอะ
เออ
เออแล้วแม่งแบบลอดผ่านบานพับมาไอ้เป็นรูข้างล่างบานพับไอ้เหี้ยละ แม่งก้มยิงกับกูอยู่ไอ้สัตว์กูอยากฮา
โดนไปเฟด
ก็
เลย
เหี้ยจุดเล่นดีๆไม่มีเลยเหรอไปเล่นอะไรกันวะ
โอ้โห มึงตั้งป้อมใส่หน้ากูเลย โว้วโว้ว
โดนหลัง 12 เอ็มออโต้ลูกสอง สถานีแม่งแคบ
อ๋อ
2M ออโต้
มันเป็นลูกซองเข้าใจไหม
ไม่
ลูกซองคือลูกซอง
โอ้โห ผมแพ้เอมแล้ววันเนี้ย
ด้วย
โอ้โหข้างบนโอ้โหสามตัว
บอทหรือว่าคนมาตรงนั้นอะ
โอ๊ย ดากอน
บอทเต็มเลยบอทแม่งลุมโอบอทมันโดนตีไฟมันโดนตีไฟฟังแล้ว
สี่สี่อ่ะ
เอาก็ หายไปแล้ว
กูว่ามันเปิด friendly fire กูยิงเพื่อนกูก่อน
ใครที่ปาร์ตี้คนนึงเนี่ยเป็นต้องไปจอยด้วย
เออ
เอากด leave party ไหม
ทำ
ผมยิง
คุณมาก็ได้
ไมพี่ไม้อยู่
ผมต้องทำอะไรบ้างครับ
แค่
ผมยิงคนอยู่เอาเนี่ย
เดี๋ยวผมชุบได้
มาก็ได้ครับกด
เกมแม่ง
ผมชุบได้
frame rate ตกไปห่าด้านเนี่ย
อ๋อไม่หมอไม่ชุบ
มากด escape แล้วก็กด leave party ให้หน่อย ไปจอย leave party นะเออไม่ใช่
โอ้โห ไอ้เป็ด <laughs> ต้องอาจมายิงผม
แต่ว่าซิลิโคนในการ์ดจอจะมี2อันก็คือตัวที่ติดตัว GPU เอง
เอาอีคอนยิงไม่แตก
กับ กระดองเอ้ยกับตัวไอ้ ที่ระบายความร้อนอ่ะ กับซิลิโคนจะเป็นซิลิโคนยางแปะกับเม็ดแรม ซึ่งโอ้ไม่ได้ไม่ได้โอเจนมาละ
อีก
บีซาก้ามาอีกแล้วว่ะ
เอาหลุดเลยเหรอ
เจอแต่อาลีเก่าเริ่มมาแล้ว
โดนทุกดอกมึงไม่หลบเลยพลขับ
ไม่ได้แดกผมโอ้ยเฮียขึ้นมาได้ไงวะเนี่ย โอ้ my god เชี่ย เอา โอ้โห สุดวะ
เคยเจอฮอลำเลียงปั่นเปล่าแบบรอให้คนครบ6 คนอ่ะแล้วก็บินแล้วก็คว่ำมันก็พลิกเองอ่ะพลิกคว่ำพาเพื่อนตาย
ใช่เหรอพี่ทำไมมันล็อกยังวะ
เจอแบบไม่ปั่นอ่ะ ไม่ยอมบินอ่ะรอเพื่อนครบแล้วมันก็คว่ำเลย พาเพื่อนตายเพื่ออะไร
พี่ผมไปอยู่กลาง B1 เฉยเลยว่ะ
เพื่อ อ๋อโชคดีฮะตรงนั้น
เรียบร้อยหลุด
อ๋อ
หลุดนะครับ
ไอ้เหี้ยบนหอคอยแบบอย่างรั่ว ไม่มีใครรู้เรื่องอะไรเลยว่าผมปีนขึ้นไปแล้ว
เห็นละ
What the fuck เพื่อนเราเข้าไอ้เหี้ย What เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยบั๊กอะไรวะโคตรเฟี้ยว โอ้ fuck เอ้ยโอ้โหผมไปกดเบิ้ลไม่งั้นไม่น่าตาย โอ้ย โอ้ my god my aim
Plan is to advance sector by sector. Secure each and we'll keep the hostiles on the run.
เออนอนเพลินน่าสงสาร กองทัพ AI fuck โอ้ย AI แม่งเยอะจังวะ โอ้โห AI เชี่ยคนยังมองไม่เห็น AI แม่งมองเห็น โอ้ my god
Control over objective.
โอ้ ไม่ตายสักตัวเลยจริงดิ
Hostiles have secured Bravo 1. Friendly staging attack on Bravo 1.
โอ้ย
โอ้ยโดนได้ไงวะน่ะโอ้ เฉยเลยมีคนมาชุบกู
Enemies attempting to capture Alpha 1. Allied forces attacking Alpha 1.
หิวไหม
Bad bitch, she do what I say so. Big 40s in a big ass Draco. 3 more millions when you ask how my day go. Order before, not a blueberry.